สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูน้อยคนเมืองด่านนะครับ กับช่อง ทำอาหารนะครับ ก็คือเมนูวันนี้นะครับ ก็คือเมนู คั่วไข่แห้ง นะครับ เป็นสูตรที่ครูน้อยได้คิดค้นขึ้นมาเองนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆครับ นี่ก็คือวัตถุดิบ ในการทำเมนูวันนี้นะครับ ก็มี อ่านี่นะครับ ไข่ไก่ ใช้ไข่ไก่สดๆเลยนะครับ ประมาณสี่ฟองก็พอนะครับ ไข่ไก่ อันนี้เราจะใช้ วันนี้จะใส่หมูสามชั้นไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะซอยเล็กๆเป็นลูกเต๋านะครับ พริก พริกสดนะครับ พริกสด เป็นพริกชี้ฟ้าแดง หอมแดง กระเทียมนะครับ แล้วก็จะใส่ กุ้งแห้ง โรยลงไปด้วยนะครับ ก็จะมีผักก็จะมีแตงกวา นะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ ต้นหอม ต้นหอมผักชี นี่ต้นหอมผักชีไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แล้วก็ จะใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อย นะครับ นี่คือวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ส่วน ในเครื่องปรุงต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้ดูว่าเราจะต้องใส่อะไรกันบ้าง ครับ เพื่อนๆครับ ครับ ตัวนี้ เราก็จะซอยนะครับ ซอยสามชั้นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ซอยหมูสามชั้นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ นำมา มาต้มนะครับ ต้มให้สุกเพื่อให้หมูสามชั้นเนี่ยนิ่มนะครับ ต้มให้เดือดเลยนะครับ ต้มให้เดือดแล้วก็ให้หมูสามชั้นสุกแล้วก็นิ่มนะครับ เพื่อที่จะนำไปทำประกอบ เมนูวันนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ หมูสามชั้นของเราก็ สุกนะครับ สุกแล้วนะครับ ก็คงจะนิ่มแล้วนะครับ เราจะพักไว้นะครับ เพื่อมาเตรียม ทำผัดคั่วแห้งต่อไปนะครับ ตอนนี้ สามชั้นของเราก็สุกแล้วก็ ดูน่าทานแล้วก็นิ่มแล้วนะครับ เราก็จะพักไว้ก่อน พักไว้นะครับ ในช่วงที่รอนะครับ เราก็จะ มาเตรียม เตรียมน้ำซุป นะครับ น้ำซุป น้ำซุปเพื่อเอาไว้ ไว้ซดนะครับ ให้ให้โล่งคอนะครับ เราก็ตั้ง น้ำซุปทำน้ำซุปนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำซุปนะครับ สูตรน้ำซุปของครูน้อยเนี่ย ง่ายมากเลย นะครับ เป็นง่ายๆ สิ่งแรกเลยนะครับ ครูน้อยจะใส่อะไรบ้างนะครับ ดู รากผักชีบุบหยาบๆนะครับ พริกไทย พริกไทยนี่พริกไทยเม็ดแต่ว่า มามาบุบบุบแล้วนะครับ ให้เกิดความหอมนะครับ พริกไทย ใส่ลงไปเลยนะครับเนี่ยเยอะเลยนะครับ เอาละครับ พริกไทย ใส่เกลือนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ เล็กน้อยเดี๋ยวเค็มมาก เกลือ ครับ ใส่เกลือลงไป สูตรของครูน้อยมีอีกนิดนึงนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับไม่เหมือนใคร นะครับ ดูนะครับ นี่ นะครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับหยดลงไปนิดนึงนะครับซีอิ๊วขาวเห็ดหอม พอครับนิดเดียวให้ได้กลิ่น และอีกสิ่งหนึ่งนะครับ อีกสิ่งหนึ่งต้องใส่เลยนะครับ ผงรสดีนะครับไม่ได้โฆษณานะครับผงรสดีใส่พอสมควรครับพอให้มีรสชาติ นี่นะครับผงรสดีไม่เยอะไม่เยอะครับ โอเคนะครับผงรสดีลงไป และอีกสิ่งหนึ่งนะครับอาจจะไม่เหมือนสูตรใครนะครับน้ำซุปของครูน้อยนะครับ น้ำตาลทรายนิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆนะครับน้ำตาลทรายนะครับนี่นี้ก็รอเดือดก็คือใช้ได้เป็นน้ำซุปใบสดนะครับ ครับน้ำซุปของเราก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพักไว้นะครับพักไว้แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีเมื่อเราจะทานนะครับ ครับเราก็ได้น้ำซุปใสๆน่าทานมาทีเดียวนะครับโรยต้นหอมผักชีไปนะครับแล้วก็ สูตรเด็ดๆเลยนะครับ ของครูน้อยเอง กุ้งแห้งครับน้ำซุปของครูน้อยนี่กุ้งแห้งไปนิดนึงครับนี่แหละครับชัดเจนเลยนะครับน้ำซุปของครูน้อยนะครับไว้สด นะครับ โรยกุ้งแห้งด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมา ปรุงนะครับปรุงวัตถุดิบวัตถุดิบวัตถุดิบหลักของเรานะครับปรุงวัตถุดิบหลักของเรานะครับก็มี ไข่ไก่นะครับวันนี้ใช้สี่ฟองนะครับไข่ไก่สี่ฟองตามด้วยหมูสามชั้นนะครับหมูสามชั้นที่เรา ลวกไว้จนสุกแล้วก็นุ่มแล้วนะครับ ใส่ไปหมดเลยนะครับหมูสามชั้น นะครับแล้วก็จะมีขออนุญาตใช้มือเลยนะครับเพราะว่าทำเองกินเอง ทำเองกินเองนักเลงพอนะครับอ่ะมี ถั่วฝักยาวแตงกวาหอมแดงพริก พริกชี้ฟ้าแดงนะครับเอาใส่หมดเลยนะครับใส่หมดเลยจัดจ้านนะครับวันนี้นะครับแบบบ้านๆนะครับไม่ว่ากันนะครับเทเลยเพราะว่าถ่ายเองวันนี้นี่แหละครับ นี่แหละครับใส่ไปหมดเลยนะครับเอาละ มีอีกอะไรอีกบ้าง นะครับนี่นะครับ ที่เตรียมมาวันนี้ กระเทียมดองเป็นกระเทียมโทนนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปเล็กน้อย บอกแล้วว่าเป็นสูตรที่คิดค้นเองนะครับเพราะนั้น ไม่ซีเรียสนะครับแบบบ้านๆ กระเทียมดองเป็นกระเทียมดองกระปุกซื้อตามร้าน ทั่วไปนะครับเอาตกครับนี่นะครับ สี่ห้าเม็ดก็พอเพิ่มความหวานด้วยเพิ่มความหวานด้วย ครับต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ เราจะปรุงรสนะครับปรุงรส นะครับอ่ะขออนุญาตนะครับไม่ได้โฆษณานะครับ นะครับปรุงรสด้วย ผงรสดีใส่ไป ผงรสดีนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับอันนี้เราจะตัดรสชาติด้วย น้ำตาลนิดนึงนะครับนิดเดียวครับนิดเดียวน้ำตาลน้ำตาล นะครับสูตรครูน้อย ค่อยๆใส่นะครับค่อยใส่ไปซีอิ๊วขาวเห็ดหอม นิดเดียวครับเดี๋ยวเค็มนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับ ซอส ฝาเขียวนะครับนิดเดียวเหมือนกัน นิดเดียว พอครับเดี๋ยวเค็มนะครับเดี๋ยวจะเค็ม นะครับเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะใส่กุ้งแห้งสอง สอง สองครั้งนะครับครั้งแรก ไปก่อนเลยนะครับกุ้งแห้งจะมีรสเค็มนะครับจะใส่เยอะ อ่ะกุ้งแห้งนิดเดียว ครับแล้วเราก็จะ ตีให้เข้ากันนะครับตีหรือคนนั่นแหละอ่ะนะครับคนหรือว่าตีให้เข้ากันส่วนผสมให้เข้ากัน ให้เข้ากันดี นะครับ คนให้เข้ากันวันนี้ถ่ายเองนะครับถ่ายเอง ดูมุมกล้องก็ขยับไปขยับมานะครับนี่เราทำไข่คั่วนะครับไข่คั่วเราจะปรุงให้ ปรุงข้างนอกก่อนแล้วเราจะทำไข่คั่ว เราจะไม่ใช้น้ำมัน นะครับไม่ใช้น้ำมันนะครับเราจะคั่วแห้งเลยนะครับคั่วแห้ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีต่อไปนะครับ เอาละครับ เราจะเริ่มคั่วกันแล้วนะครับบอกแล้วว่าไม่ใช้น้ำมันนะครับถ้าเกิดมันแห้งเราก็จะใช้น้ำซุปที่เราทำนะครับหล่อเลี้ยงนะครับ ง่ายๆบ้านๆเลยนะครับไปไปเลยครับ เรียบร้อยครับครับทำการคั่วได้เลยครับนี่ครับ เป็นสูตรไข่คั่วเราใช้ไฟ ไฟกลางนะครับไฟกลางคั่วไปครับ ก็จะดูแบบนี้นะครับลักษณะนี้ จะเหมือนไข่เจียวไหมเหมือนผัดผักไหมนะครับแล้วเราคั่วคั่วไม่ใส่น้ำมันเลย นะครับนะครับมันจะมีกลิ่นหอมของ เครื่องปรุงแล้วก็ไข่นะครับที่ ไหม้กระทะนิดหน่อยนะครับ นะครับ เอาละครับ คั่วไปนะครับคั่วไป เห็นไหมครับ น่าทานไหมครับ อ่า นี่เราจะรอเลี้ยงด้วยน้ำซุปที่เราทำนี่แหละนะครับ นิดเดียวครับไม่เยอะครับ เอาละครับ ไข่คั่วสูตรครูน้อยมาแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับ นี่ เริ่มหอมแล้วครับเริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้วนะครับ นี่นะครับเริ่มหอมแล้วนะครับเริ่มหอมแล้ว คั่วได้ที่แล้วนะครับ สุกแล้วนะครับสุดท้ายเลยเราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีเข้าไปเลยนะครับ ต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้เราหั่นไว้แล้ว นี่นะครับ เราก็จะลงไปผัดเลยนะครับ ผัดให้ให้หอมเลยนะครับขออนุญาตนะครับวันนี้ ถ่ายเองทำเอง นี่นะครับ ต้นหอมผักชี กับไข่คั่วสูตรครูน้อยนะครับ นี่ข้อกระทะด้วยเชฟกระทะแตกนะครับ ครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับ นี่ ต้นหอมผักชีลงไป นะครับเห็นไหมครับแล้วเราจะตักใส่จานเรามาชิมกันนะครับพี่น้องครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วไข่คั่วสูตรครูน้อยนะครับ เดี๋ยวเราตักใส่จานนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับไข่คั่วทรงเครื่องสูตรครูน้อยเองนะครับในช่องครัวครูน้อยนะครับครัวครูน้อย ดูนะครับเดี๋ยวเราจะชิมกันนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่นะครับ ไข่คั่วทรงเครื่องเลยนะครับทรงเครื่อง นี่นะครับ น้ำซุปนะครับโรยหน้าด้วยกุ้งแห้งอีกรอบหนึ่งนะครับ แบบเต็มๆเลยนะครับเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะครับ ไข่คั่วนะครับสูตรแห้งไม่ใช้น้ำมันนะครับ คำใหญ่ๆเลยนะครับนะครับให้เพื่อนๆดูเลยครับ คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆนะครับเอาละครับเต็มๆนะครับ อือหือ สุดยอดครับ อือหือขออีกคำครับขออีกคำ โอ้โห เต็มนะครับเต็มๆ คำใหญ่ๆเลยนะครับ อ่า ครับอือหืออ่ะอีกคำครับอีกคำหนึ่งเต็มๆนะครับ อือหือ สุดยอดครับ ยอดสุดยอด ชิมไปด้วย พูดไปด้วยนะครับ ขอน้ำซุปหน่อยน้ำซุปหน่อย น้ำซุปร้อนๆนะครับ อือหือ สดน้ำซุปร้อนๆด้วย โอ้โหนะครับพี่น้องครับ ก็ ขอฝากด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับครัวครูน้อยนะครับ กับเมนูวันนี้ นะครับไข่คั่ว ทรงเครื่องสูตรแห้งนะครับแบบไม่ใช้น้ำมันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ ต้องขอจบมาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ